เฉลยแล้ว นายขีดกลางใบเฟิร์น คู่ขนานที่ไม่มีทางบรรจบกันนั่งพรีเซนเตอร์คู่ปังๆ โชคชะตาก็เล่นกลแบบพลิกล็อก เฉลยแล้ว คู่จิ้นสู่คู่จริงที่แท้ทรู นายขีดกลางใบเฟิร์น คู่ขนานที่ไม่มีทางบรรจบกันนั่งพรีเซนเตอร์คู่ปังๆ เตรียมหวานทะลุจอ เผยโฉมแล้วสองซุปตาร์คู่จริงที่แท้ทรู นายขีดกลางนภัทระ และใบเฟิร์นขีดกลางพิมพ์ชนก นั่งพรีเซนเตอร์ล่าสุด ทรูขีดกลางดีแทควันที่ 28 เดือนเมษายนนี้ วันที่ 26 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 จากกระแสข่าวที่หลุดมาว่ามีสองซุปตาร์แถวหน้าของไทยผงาดขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คู่ล่าสุดให้กับทรูขีดกลางดีแทคถึงเวลาสิ้นสุดทางเพื่อนแล้ว เพราะพระเอกหนุ่ม ดอจุดพรีเซนเตอร์จากดีแทคนายขีดกลางนภัทระ เสียงสมบุญ ควงนางเอกธนาหลวงพรีเซนเตอร์จากทรู ใบเฟิร์นขีดกลางพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์โชว์เคมีชวนกรี๊ดกับผลงานโฆษณาคู่ครั้งแรกที่พูดได้เลยว่า คือพรหมลิขิตชัดๆที่ขีดให้ทั้งสองคน จากเส้นคู่ขนานที่ไม่มีทางบรรจบกัน แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นกลแบบพลิกล็อกกันน่าดู ให้เกิดการรวมตัวกันของทรูและดีแทคสองแบรนด์ที่พิเศษจริงๆ เพื่อ Better Together มอบสิ่งที่ดียิ่งกว่า และเปอิดโลกใหม่ๆของสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า จนเรียกได้ว่ารวมทุกความเป็นไปได้ ให้เป็นไปได้อย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เพราะนายนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบ้านดีแทคอยู่ก่อนแล้ว ส่วนใบเฟิร์นเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับฝั่งบ้านทรูเช่นกัน งานนี้ True Corporation จึงไม่รอช้า รีบคว้าโอกาสเชื่อมต่อทั้งสองคนให้มารวมกันเป็นครั้งแรก แท็กทีมเขย่าวงการโฆษณา กับเมกะโปรเจกต์ที่ทั้งนายและใบเฟิร์นจะมานำเสนอให้เห็นว่าเมื่อคนน่ารักรักสองคนมารวมตัวกัน ก็เหมือนกับแบรนด์สองแบรนด์ที่มารวมกัน จะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดี และช่วยสร้างความสุขในชีวิตแต่ละวันได้อย่างไร ไม่ว่าโมเมนต์ไหนๆก็ตาม จึงอยากให้ชาวไทยติดตามแคมเปญโฆษณาการรวมกันครั้งพิเศษนี้ กับซีรีส์โฆษณาที่จะมาอินทุกอารมณ์ สะกดทุกหัวใจ เมื่อนายมีอะไรจะบอกใบเฟิร์น เรียกน้ำย่อยแบบฟินๆ